<coughs> วันนี้มันช่างสงบสุขซะเหลือเกิน
เฮ้ย ตื่นตื่นไปทำงานเลย จ้างมาไม่สมเงินเดือนเลย มาทำไมวะ แล้วก็เหมือนวันนี้เองจะมีออเดอร์ลูกค้านะของลูกค้าที่ชื่อว่าสมชายที่ตึกตรงหาดใหญ่ ชั้นหนึ่งร้อยไปส่งของให้ลูกค้าด้วย ไปแล้ว ไป
A few moments later.
โอ้ยในที่สุดก็ถึงสักที นี่เหรอว่าโรงแรมของลูกค้า อืม แหม ต้องไปหาถึงชั้นหนึ่งร้อยเลย ไป ไปกันดีกว่า
นี่เอาคนที่ขึ้นลิฟต์อยู่นะครับ ได้โปรดช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ พอมีการอัปเดตเข้ามาใหม่โลกของผมก็กลายเป็นสีเทาไปหมดอย่างเลย และผมไม่สามารถทาสีทั้งหมดนั้นให้กลับมาเป็นสีปกติได้อะ ได้โปรดช่วยผมทาสีมันหน่อยได้ไหมครับ โอ้ต้องรีบทาสีให้เร็วที่สุด ไม่งั้นประตูลิฟต์จะปิดภายใน หกสิบ วินาที ขอให้โชคดีและมีความสุขนะ
เดี๋ยวมาเลยเนี่ย แค่จะมาส่งอาหารไง ต้องมาช่วยทาสีบ้านคนอื่นเนี่ย โอเคมามาเดี๋ยวฉันช่วย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาช่วยผม ถึงแม้คุณจะทาสี อืมไม่เสร็จในบางส่วนก็ตามอะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเอง
ในที่สุดก็ถึงชั้นที่สามสิบสี่เออเออฮะ อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ นี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้ ไปเถอะ ชั้นต่อไปจะเป็นอะไรนะ เอออุ้ยอุ้ย The Rock เอ้ย The Rock เอฟ ซี ครับ โอ้โอ้ อ้าเอ้ย เอ้ยเอ้ย
ว้า โอ้โหโอ้พวกเธอพวกเธอทำให้ฉันตกใจนะเนี่ย แล้วพวกเธอมาจากไหนเนี่ย มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะแต่ยังไงก็ตามเนอะแต่ไหนก็มาอยู่ที่นี่แล้วช่วยฉันบางอย่างสิมีผู้ชายคนหนึ่งดื่มน้ำยาประหลาดเข้าไปแล้วเขากลายเป็นซอมบี้ตัวใหญ่และนั่นคือเหตุผลเขาตามหาฉันอยู่ ในสถานที่แห่งนี้ฉันไม่รู้จริงๆว่าทำไม ดูเหมือนว่าเขาไก่เขามาแล้วสิ เออพวกเธอเบี่ยงเบนความสนใจของเขาหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะมีอาวุธสุดยอดมาอาวุธนั้นอาจจะอยู่ห้องก็ได้ โชคดีเลยอย่าตายล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายความว่าไงว่าอย่าตายลุงลุงเอ้ยลุงลุงกลับมาก่อนกลับมาก่อนเฮ้ยจะไปไหนเอ้ยกลับมาก่อนเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหจบ
ฮ่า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 เจอฉันอีกไม่ตัวจิ๋วพวกแกตายแน่ฮ่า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 
แม่งเอ้ยแล้วลุงบ้านนั่นก็ปล่อยแล้วทิ้งไว้กับตัวนี้โอ้โหแล้วเหลือแค่นี้ชนะไงวะเนี่ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้โห เอาอะไรออกมา อุ้ยเพื่อนเราตายคนหนึ่งแล้วเอาไงดีวะอุ้ย
หวังว่ามันจะได้ผลนะเอาล่ะไอ้ปีศาจตัวใหญ่เอานี่ไปกินบาสุกาบาลิปิโฮเยอะ
อุ้ยเชี่ยแม่ง <laughs> โอ้ จากปีศาจตัวใหญ่กลายเป็นร่างเป็นหนูชาติไหนถึงจะถึงชั้นที่หนึ่งร้อยฟะเนี่ยโอ้ โห โอ้ยแล้วเมื่อไหร่เออ
เกมจะเริ่มในอีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยที่นี่ที่ไหนฟะเออเราต้องทำอะไรยิงเหรอไอเกมเหมือนคล้ายๆเกมเลเซอร์โอ้ยอุ้ยอุ้ยเขายิงกันแรงจังเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย นี่เอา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 เราตายเลยเหรอ โอ้เราแพ้ อุ้ยที่นี่ที่ไหนวะ อุ้ยคือต้องขึ้นเลยใช่ไหมโอเคขึ้นนะขึ้น ขึ้นแล้วยังไงวะ อุ้ย อุ้ยโอ้ เอ้ย พอ ยิงปืนใหญ่ มามาเราจะโดนเป้าให้ได้เออจื้อไม่โดน ว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนติ้วหมุนติ้วโอ้ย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 ต้องต่อแถวต่อแถว มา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 โอ้ยโอ้ยเอาเกมจบซะแล้วสิโอ้ เอาไงทีนี้อืม เกมจบซะแล้วสิ มาเรามาถึงชั้นที่ สามสิบเจ็ดกันแล้วอ่ะ มา โอเคอ่ะรอรอรอไปอ่ะถึงแล้ว อ่าเราต้องทำอะไรเอาตามเพื่อนไปเอาตามไม่ได้เอาโอเคตามชั้นล่างไปก็ได้ อึ๊บอ่า อ่าไหนมันมีอะไรนะอ่าไปไปอ่าเข้าไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บเออเจอของส่งเสบียงนี่จิกได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ โอ้ยอะไรวะ อืมนั่งนั่งแล้วทำไม มีอะไรชั้นนี้มันอะไรเนี่ย อ่าสเปนยาชิลิปีซิบามาเกิดที่ไหนเนี่ยอุ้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 ยตาย อืมอืมอืมตายเออเราเราเกิดใหม่แล้วเรามาเกิดในสองขึ้นยังไงโอ้โอ้โอ้เกิดเกิดเกิดโอ้โอ้ตาย พี่กะไม่ให้ผมไม่ผุดไม่ได้เกิดกันเลยเหรอโอ้โอ้ตายอีกแล้ว เออโอ้ยใครก็ได้ช่วยอธิบายทีว่าเกมนี้มันเล่นยังไงแล้วผมก็แค่พนักงานส่งพิซซ่าเอาตกซอกเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตกซอกกันหมดเลยเอา เอาโอ้ยเกิดมาเป็นพนักงานส่งพิซซ่าแล้วทำไมลูกค้า วี วี ไอ พี บ้านมันถึงได้เป็นอย่างนี้ เอาเอาเอาหนึ่งปีผ่านไปเกมนี้ก็ไม่จบอ่ะเอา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 นะเมื่อไหร่จะจบเนี่ยโอ้เออจบสักที จะซื้อนินจาโคล่าไหมเหรอเราซื้อมาซื้อมา ตรงนี้โซนขายเสื้อตรงนี้เอาก็ ขายของเล่นบลาบลาบลาอันนี้ก็ขาย ขายน้ำอ่ะก็ซื้อหน่อยโอเค ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้จะซื้อไปก่อนอ่ะ ชั้นสองมีอะไรเอาเอาเอาหมดเวลาซะแล้วสิ อืม อืม โอเค ชั้นที่สี่สิบสามมีอะไร โอ๊ย
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การแสดงของผมผมคือมิสเตอร์มิเตอร์ถึงเวลาแสดงแล้ว ทุกท่านจะถูกถามคำถามด้วยหนึ่งคำถามใครตอบผิดต้องตาย แล้วใครที่ตอบถูกก็จะรอดเอาละคำถามคือ เราอยู่กันที่ชั้นไหนเอ่ย
อ๋ออ่าอ่าอ่าเอาเอายังไม่ทันตอบเลย เอาได้คะแนนซะแล้วอ๋อเออ อย่างนี้ก็ได้วะ <laughs> อะไรปะเนี่ย
เอาคุณพนักงานส่งพิซซ่ามาแล้วนะครับ เออดูเหมือนว่าลูกค้าจะให้ข้อมูลผิดไปหน่อยแต่จริงลูกค้าอยู่ที่ชั้นที่สี่สิบเก้าครับไม่ใช่ชั้นที่หนึ่งร้อยแต่ก็มาแล้วก็ดีครับตอนนี้คือสินค้าของลูกค้าครับช่วยเอาไปส่งให้ลูกค้าทีนะครับ
เอาสรุปคือ อยู่ชั้นที่สี่สิบเก้าโอ้ยเราก็นึกว่าอยู่ชั้นที่หนึ่งร้อยโอเคโอเค อย่างนั้นก็มาถึงละอ่ะ ลูกค้าได้เวลาส่งพิซซ่าได้แล้วเอาละนะว่าแต่บ้านหลังไหนเนี่ย เอาละนะครับคุณลูกค้าพิซซ่ามาส่งแล้วครับ ถ้างั้นโอเคแค่นี้ไปละ